และนี่คือหนึ่งในเรื่องราวที่กินใจที่สุดในอดีต กับ story บทที่ สิบเจ็ด Thunder over Nagasora
やられたらやり返す。
ที่เมย์ออกไปตามหา
メナレス、
เคียนา
何があったの？
ปานาเรสเกิดอะไรขึ้น เคียนาอยู่ไหน โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย <gasps> โอ เอ็ม จี โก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  โอ้
何これ。
นี่มันอะไรกัน มันคือบอสใหม่ไงครับ โอ้โห พุ่งใส่
空間に変化が。
โอ้โห มิติมันเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน และเป็นฉากที่ไม่ว่าอย่างไงเราก็ฮึดขึ้นสู้หากเราตาย ฉันจะล้มตรงนี้ไม่ได้ และหลังจากที่เราฟาดจนเลือดหมดแล้ว เราก็ไปชาร์จพลังเติมเลือด แล้วก็ใช้ท่าขี้โกงที่โคตรเกลียดเลย เฮ้ย นี่แหละเราก็ต้องเข้าไปตี ตัวเฟืองตรงกลางนะฮะ ซึ่งโอ้โห ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัวละครมันแบบว่า ตีกลุ่มยากนะฮะ ก็ลำบากมาก เฮ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยอันอันความแค้นกันใจเลย เฮ้ยและในที่สุดเราก็ล้มมันได้สะใจไว้เอ้ยโอ้โหมีระเบิดใส่อีกไหลเนี่ย โอ้โห หน้ามืดตาลายต้องใช้ยาดมยามอง
やっと
ตา
終わった。
อะไรโปยโปย
ベナレスは
<laughs> มันจบแล้ว
大丈夫かしら。
เฮ้ยบานาเลสเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมันภาพมันกระพริบกระพริบ
早く
จะต้องรีบหา
しないと。キアナちゃんを
เชนน่า
見つけないと。
เฮ้ยเฮ้ยกระพริบกระพริบเฮ้ย เฮ้ยหน้ามืด โอ้ยอะไรเดบล เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นขขขยับไม่ได้
体が動かない。
กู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  โอ้โห มันยังไม่ตายมันกลับมาอีกครั้ง โอ้โหมันลุกขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยโอ้มันจะแทงแล้วจ้า เฮ้ยโดนใครเนี่ย เออบาดาเลส มารับดาบแทนอย่างนั้นเหรอ ไม่นะ ยาดา ยาดาฉัน เคียนา และก็ขอขอบคุณนะครับผม เนื้อเรื่องได้จบเพียงเท่านี้
Are you sure about that?
แน่ใจหรือเปล่า วูบย้อนกลับ
真の雷の律者になれ。
จงกลายเป็น Herrsher of Thunder ที่แท้ทรู
さようなら、
ลาก่อน
RaidenMei。
RaidenMei
お前はもう死んでいる。
แก ได้ตายไปแล้ว ความยุติธรรมและการทรยศ ศูนย์กลางเมืองประตูอพยพทางออกเอกับโชคชะตาของพวกเรา การกู้คืนและการช่วยชีวิต และมนุษย์ได้ทำการค้นหาคำตอบมาโดยตลอด กำเนิดราชินีสายฟ้า Herrsher of Thunder หวนคืนสู่ปัจจุบัน Azuka มาแล้ว และนี่คือ Direct Agony สาม ได้เวลาแก้แค้นแล้ว ไอ้บอสบ้านี่เอง ที่มันทำเราเจ็บปวดไว้เมื่อ patch สี่จุดหนึ่ง และนี่คือการแก้แค้นด้วยตัวละครใหม่เวอร์ชั่น สี่จุดเก้า น้อง Fischl นี่เอง บิโฮโยภูมิใจเสนอ Honkai x Genshin Impact ให้เสียงภาษาไทยโดย Azuka ท่าโดดยิงอย่างเฟี้ยวเงาะ
私は
ฉันนะ
異世界
มาจากต่างโลก
竜夜浄土から断罪の子。
เจ้าหญิงแห่งการลงทัณฑ์
あなたの運命は
โชคชะตาของเจ้า
すでに我が手中の糸に絡めと。
ได้ขึ้นอยู่กับความปราณีของสายธนูนี่แล้ว
当時は名のもとに。
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทัณฑ์แกเอง อ้าวไม่ใช่คนละเรื่อง เฮ้ยเดี๋ยว
幸運、すなわち断罪の時よ。
และนี่คือน้อง Fischl ตัวแทนจาก Genshin Impact ส่งเข้าประกวด และนี่คือโอกาสที่ดีที่จะได้โชว์พลังที่แท้ทรูของ Fischl เข้ามาเลย ไอ้บอสนางู
逃げ道はどこにもない。
ยังจำกันได้หรือเปล่าเมื่อ patch สี่จุดหนึ่ง ทำดีไว้นะมึง และนี่คือความสามารถที่หนึ่งของน้อง กด คิว ที อี สดไม่ง้อแดด เอ้ยไม่ง้อใคร สามารถทำได้โดยการกด skill จากอาวุธหนึ่งครั้ง แล้วก็คำสั่งโจมตีของน้อง Fischl ก็จะกระโดดเข้าไปเหยียบหน้ามัน แล้วติดสภาวะ slow หรือหยุดเวลา
雷鳴が強風よ、私に服従しなさい。
และเมื่อเลือดหมดหลอด ก็จะถึงเวลาที่เราเจ็บปวดกับมันมาเมื่อ patch สี่จุดหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันต่างจากครั้งเดิม เราสามารถทำลายเกราะมันได้อย่างโดยง่าย โดย ultimate ของน้อง Fischl
夜の
นานี้แกได้ตายไปแล้ว นี่คือพลังที่แท้ทรูของจูดิเบียล <laughs> Midnight Phantasmagoria โดยที่ออสจะบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วกราดฝนสายฟ้าลงมา ตามด้วย debuff Formation Breaker ที่จะทำให้ Damage สายฟ้าแรงขึ้น สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ เอ็ม เกาะบอสแตกอย่างไว สุดจัดประหลัดบอก ฟ้าผ่าเปรี้ยง มันจบแล้วเพื่อนเอ๋ย พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ โอเคนะฮะ สกอร์แปดสี่หก สุดยอด ที่หนึ่งเป้า เอ้า
Oh shit.
คะแนนเท่ากัน
Here we go again.
ต้องลุยอีกรอบสิวะ ราวทูไปกันเลย จริงๆไม่ใช่หรอครับ หลายราวแล้ว ก็ต่อสู้ก็ไปต่างจากเดิมนะฮะ แต่คนเล่นเก่ากว่าเดิม เหมือนรู้ทางจับทางได้ ตามต่อด้วยอันติ เหยียบหน้าเปี้ยง ชอบโดนเหยียบหรือเปล่าซาดิสโอ้เข้าเป็นล้านนะฮะ เจ็บตีด มุกเดิมๆฮะ ใช้ไม่ได้หรอกไอ้ดูเอ้ย คนละชั้นเว้ย
夜の権限。
นานี้เกาะแตกนะจ๊ะ
ささやきなさい。
ติดตามต่อต่อไปได้ใน Azuka Channel โอ้งมาก และทั้งหมดนี่คือความสุดยอดของคอมโบระหว่าง Fischl และทีมสายฟ้าอย่างพรีเมนะครับ อันดับหนึ่งแน่นอน ขอโทษนะพี่ชาย ขอบคุณที่รับชม ลาก่อน สวัสดี